วันนี้มาหาองุ่นกินกัน วันนี้อยากกินองุ่น นี่ องุ่นหน้านี้ลูกไม่สวย ม่อนกินนะครับ หืม ยังยังไม่ทันกินเลย ไอแล้วเหรอลูกฮะ องุ่นหน้านี้ลูกไม่สวยเลย มันยังไม่ถึงเวลาพูนกิ่ง เนี่ย ลูกไม่สวยแล้วก็จะเป็นเชื้อราหน้านี้ฝนเยอะฝนลงมาก พาน้องม่อนมาเข้าสวนองุ่น ชิมลูกนี้ก่อน อร่อย อร่อย สักสองพวงก่อน ร่วงเลยมาก มันร่วงไปละ ตรงนี้อร่อยเนื้อเยอะ ไม่ได้เอากรรไกรมาดึงเอาเลย เว้ยร่วงน่าเสียดาย นี่ พวงนี้น่าอร่อยมากลูกเบลเลอร์เลย หวานหวาน ม่อนกินได้ไหมครับ ม่อนกินได้ไหมครับ ร่วงไปสองลูกน่าเสียดายเก็บเอาก่อน เก็บ เก็บ เสียดายลูกองุ่น เนี่ย ลูกน่าลอยน่าลอย ใส่เป๋า ลืมเอาถุงมาใส่ องุ่นหน้านี้มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเชื้อรา แต่ไว้กินก็ดีเหมือนกัน หวาน เป็นเลือดเป็นเรื่อยไป กินได้ทั้งปีทั้งชาติ ออกดอกเริ่มออกดอกก็มี มาหาองุ่นกินกับน้องแซลมอน สองพวงพอเนาะ ไป โดด เป็นน้ำนะ โดดโดด โดดได้ไหม โดดได้ไหมครับ หญ้าก็รก ฝนดีหญ้ารก ทำไมมันปิดไม่ได้อะม่อน เสร็จก่อนไม่ได้ จะให้ยายอุ้มข้ามอีกนะ โดดได้ลูก เปื้อนขี้โคลนเลยโอ้ โดดลงน้ำตีนเปื้อนไปเลยมอนเลย เดี๋ยวไปล้างน้ำ มานี่มานี่ ต้องไปล้างเท้า ไป เดินเดินเดิน เดินเดิน ดอกปอเทืองนี่สวยดี เหลืองต้อยเลย หญ้าเยอะ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ได้กลิ่นอะไร อยากกิ้งเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำจะละมอน